มาต่อกันที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ กันเลยนะคะเด็กๆ ตอนนี้เปลี่ยนตัวสะกดเป็นดอเด็กบ้างนะคะ เราไปอ่านพร้อมกันค่ะ บอเอะดอ เบ็ด ปอเอะดอ เป็ด ขอเอะดอ เข็ด ชอเอะดอ เช็ด ต่อไปเปลี่ยนตัวสะกดเป็นมาตราแม่กบกันนะคะ ก็คือมีบอใบไม้เป็นตัวสะกด กอเอะบอ เก็บ จอเอะบอ เจ็บ หอเอะบอ เห็บ ลอเอะบอ เล็บ แบบนี้นะคะ ในภาษาพาทีหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ของน้องป สอง นะคะ ต่อไปสระแอะนะคะ สระแอะเนี่ยก็ลักษณะคล้ายกันกับสระเอะนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็อ่านขอแอะแขะได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวสะกดอยู่ข้างหลังนะคะ สระอะตรงนี้ก็จะแปลงร่างไปเป็นไม้ไต่คู้เหมือนกันนะคะ เราไปลองอ่านกันนะคะ ขอแอะงอ แข็ง แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นคำและก็สังเกตสระด้วยนะคะ เตะ แตะ เละ และ เกะ แกะ เด็กเล็ก เก็บเห็ด เช็ดเล็บ เห็นเป็ด น้ำแข็ง แข็งแรง เข้มแข็ง ดินแข็ง อ่า ทีนี้เราไปฝึกอ่านเป็นประโยคกันเลยนะคะ เราจะได้เก่งมากๆขึ้น รุ้งกินน้ำบนท้องฟ้า มีเจ็ดสี วันนี้เด็กๆมาเล่นที่บ้านพี่ส้มป่อย ภูผาและน้ำใส มีเพื่อนสนิทหลายคน น้องข้าวเม่าอยากทดลองทำรุ้งกินน้ำ พี่ส้มป่อยทดลองทำน้ำมะนาวให้เด็กๆชิม ตรงนี้นะคะ